19 ตุลาคม 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือต้นทุเรียนที่เราดำเนินการเสียบข้างติดเป็นเวลา 1 ปีกว่าแล้วนะครับ ปรากฏว่า2 คืนที่ผ่านมานั้นลมหนาวพัดมาจึงทำให้จุดตรงนี้ฉีกขาดนะครับ นี่ครับ รอยที่เราเคยเสียบติดเนี่ยฉีกขาดลงไปเลย ลมพัดมาจากฝั่งทางโน้นนะครับ พัดมา แล้วเราก็ใช้เชือกมัดดามไว้ แต่เผอิญว่าเชือกฟางที่เรามัดไว้นั้นมันผุกร่อนหมดอายุมันก็เลย ถูกลมพัดแล้วก็ขาดลงไป นี่ครับ เราจะต้อง ดำเนินการตัดออกไปเลยนะครับ นี่โหอย่างน่าเสียดายเลยครับ กิ่งที่เราเสียบติดนี้จะเป็นพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะครับกำลังสวยงามอวบตั้งขึ้นเป็นยอดกระโดงอย่างดีเลย เราก็ต้องทีนี้เมื่อเราตัดออกแล้วขั้นตอนต่อไปก็รอให้เขางอกขึ้นมาใหม่นะครับ มันจะมีอยู่2วิธี วิธีที่1ก็คือเราดำเนินการเสียบข้างตรงนี้ได้นะครับ เสียบข้างแถวๆบริเวณตรงนี้เอาพันยอดอื่นมาเสียบ วิธีที่2ก็คือเรารอให้เขาแตกยอดอ่อนหรือแตกแขนงขึ้นมาใหม่แล้วเราจึงทำการเสียบยอดตรงนั้น ก็เป็นการเสียเวลาไปเป็นปีนะครับ แต่ว่าโชคดีเรามีต้นอยู่ข้างๆนี่ <laughs> นี่คือต้นอยู่ข้างๆที่เราทำการเสียบยอดด้วยพันหมอนทองนะครับตอนั้นเขาจะเป็นตอทุเรียนบ้าน อันนี้ก็ตอทุเรียนบ้านนะครับเราโชคดีเราทำไว้2ต้น นี่อาจจะเป็นข้อเด่นก็ได้ว่าการทำปลูกทุเรียนคู่นั้นเสียไป1ต้นนะครับ ก็ยังเหลือ1ต้นไว้ ต้นนี้ก็ อายุมากกว่าตัวนี้นะครับ ก็คือปีกว่า ตัวนี้เพิ่งจะขวบปีเมื่อฤดูฝนที่ผ่านมานั่นเองนะครับ นี่คือสิ่งที่เราพลาดไปนะครับว่าการที่ลมหนาวเริ่มมานั้นเรากรณีที่เราเสียบ ข้างหรือ เสริมขาเสริมอะไรเนี่ยพวกนี้มันมีปัญหาเรื่องของลมนะครับ เราจะต้องใช้ไม้ไผ่ไม้อะไรมาดามไว้ ต้นนี้ก็เช่นกันนะครับ มันเป็นบทเรียนแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไม้ไผ่มาดามไว้มัดให้แน่นๆตรงนั้นนะครับ นี่คือรอยที่มันอาจจะฉีกขาดในอนาคตได้ นี่ครับ เราปล่อยให้งอกขึ้นมา แล้วเราตัดตรงนี้แล้วก็เอาหมอนทองมาเสียบแล้วเขาก็โตขึ้นมา นี่มันจะเป็นในลักษณะอย่างนี้ จุดอ่อนนะครับ ทีนี้จุดอ่อนที่เราเห็นณขณะนี้ก็เรื่องของการฉีกขาดนะครับ ฉีกขาดบริเวณจุดที่รอยต่ออย่างนี้ แต่ถ้าหากว่าเราปล่อยไปนานเข้าเราดามไว้ดีๆ แล้วปล่อยไปนานเข้าเนี่ยเนื้อของต้นทุเรียนบ้านกับเนื้อที่เรากับจิตที่เราเสียบติดเนี่ยมันจะประสานเป็นลำต้นเดียวกันในที่สุดนั่นเอง แต่ก็ต้องใช้เวลานะครับ ข้อเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเราทำการเสียบยอดติดแล้วเนี่ยมันจะโตเร็วนะครับ เหมือนต้นนี้นะครับ เนี่ยโตเร็วมากนะครับ น่าพอใจแต่ว่าจุดเสียจุดอ่อนจุดข้อด้อยก็คือเรื่องของการฉีกขาดนี่แหละ เราป้องกันเอาครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ